กระหึ่มญี่ปุ่น ทีมของสิทธิโชคพาโสลงสนามอัดคู่แข่ง เก้าศูนย์ สโมสร เอฟ ซี ริวกิว ต้นสังกัดของสิทธิโชคพาโสกองหน้าทีมชาติไทย ลงอุ่นเครื่องนัดล่าสุด พบกับไคโอแบงค์ การแข่งขันถูกแบ่งเป็น สาม ควอเตอร์ ควอเตอร์ละ สี่สิบห้า นาที ผลปรากฏว่าทีมของเจ้ายาสิทธิโชคพาโสถล่มเอาชนะคู่แข่งไปถึง เก้าศูนย์ ทางนี้สิทธิโชคพาโสกองหน้าทีมชาติไทย จะประเดิมเกมแรกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เอฟ ซี ริวกิวจะออกไปเยือนมาชิดะเซลเวียวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ สื่อใหญ่ในญี่ปุ่น ซ็อกเกอร์ไดเจสเว็บ รายงานข่าว ช้าชนาธิป ศูนย์กลางขับเคลื่อนทัพ ประเดิมเจลีก ดวลกับ เอฟ ซี โตเกียว อยู่ในความสนใจว่าทีมจะอยู่ในทิศทางไหนสำหรับโทรุโอนิกิ ที่จะตัดสินใจ ทางสื่อญี่ปุ่นระบุว่าฟุตบอลญี่ปุ่นนัดเปิดฤดูกาลคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่จะพบกับ เอฟ ซี โตเกียววันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ รายชื่อที่ถูกคาดการณ์ล่าสุดจากทั้ง สิบแปด ทีมในเจลีกถูกประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อย คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงเป็นธรรมเนียมที่มีกันมา ข่าวนี้เราเลือกทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่เพราะมีความน่าสนใจ มีการเสริมทัพผู้เล่นหน้าใหม่ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในเจลีกอย่างชนาธิปสงกสินกับทีมแชมป์สี่สมัย เขาคือหนึ่งในไฮไลท์ของการเสริมทัพฤดูกาลนี้ จากการย้ายมาจากคอนซาโดเรซัปโปโล สามารถมองได้ถึงนัดแรกที่จะมีชนาธิปได้ลงสนาม เนื่องจากชนาธิปมีคุณสมบัติในการเลี้ยงบอลอย่างรวดเร็ว สื่อญี่ปุ่นมองว่าชนาธิปจะได้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายแทนที่ในตำแหน่งของคาโอรุมิโตมะ สื่อญี่ปุ่นยังระบุอีกว่าฟอนตาเล่อาจจะไม่เลือกใช้ยูซามิ เพราะมีชนาธิปสงกสินเข้ามาทดแทนในตำแหน่งนี้ ชนาธิปจะได้ยืนในตำแหน่งปีกซ้ายและปีกขวารวมถึงพื้นที่ตรงกลาง ในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่กัมพูชา ทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีนักเตะที่น่าสนใจหลายคน หนึ่งในนั้นคือ ชนภัทรบัวพันธ์ ปากันหลังซึ่งอายุกำลังจะครบ สิบแปด ปีในเดือนหน้าจากสโมสรราชประชา เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร เด็กหนุ่มจากจังหวัดลพบุรี เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับอะคาเดมี่ในลพบุรี ก็จะฝึกฝนฝีเท้าจนเข้าไปคัดตัวติดโควต้านักเรียนมัธยมของอัสสัมชัญศรีราชา หนึ่งในสถาบันที่เป็นแหล่งบ่มเพาะแข้งเยาวชนจนก้าวขึ้นสู่ทีมชาติมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วน หลังจากก้าวเท้าเข้าสู่รั้วศรีราชา ชนภัทรก็สร้างผลงานและพัฒนาฝีเท้าขึ้นตามลำดับ ซึ่งหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้เจ้าปอนกลายเป็นที่จับตาอย่างมากนั่นคือเรื่องของสรีระ โดยขณะที่เรียนอยู่ชั้นม สาม ตอนอายุ สิบห้า ปี เจ้าปอนก็ส่วนสูงเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนเข้าไปแล้ว ด้วยความแข็งแกร่งและรูปร่างที่สูงใหญ่เกินกว่านักเตะในรุ่นราวคราวเดียวกัน ทำให้เจ้าตัวถูกเรียกติดเยาวชนทีมชาติมาแทบทุกชุด ทั้ง ยู สิบห้า ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในนักเตะโครงการฟ็อกฮันรุ่นที่ห้า ที่จะได้ไปฝึกฟุตบอลกับเลสเตอร์ซิตี้นาน สอง ปี แต่มาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า เสียก่อน ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปได้ แม้จะผิดหวังไม่ได้ไปเปิดโลกลูกหนังที่อังกฤษ แต่เส้นทางลูกหนังของเจ้าปอนยังเดินหน้าต่อไป โดยได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพครั้งแรกกับราชประชา เอฟ ซี ลุยศึกไทยลีกสอง นอกจากนี้ยังติดโผเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทย ลุยศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่มองโกเลียเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วด้วย ซึ่งการที่เด็กวัย สิบเจ็ด ปีมีชื่อติด ยู ยี่สิบสาม ถือเป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้อย่างหนึ่งว่าฝีเท้าต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ณ ปัจจุบันตัวเลขความสูงของชนภัทรที่ปรากฏตามสื่อต่างๆอาจเป็นตัวเลขที่ไม่ตรงกัน แต่ถ้ายึดข้อมูลจากการเปิดเผยของสมาคมฟุตบอลที่ระบุไว้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซน อย่างไรก็ดี ด้วยวัยที่ยังไม่เลยเลขสองนำหน้า ทำให้แข้งดาวรุ่งรายนี้ยังมีโอกาสสูงมากกว่านี้ได้อีก เผลอๆอาจแตะ สอง เมตรเลยก็เป็นได้ ล่าสุดแฟนบอลสามารถติดตามดูฟอร์มของชนภัทรซึ่งพร้อมลงสนามรับใช้ชาติในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้เจ้าปอนถือเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมชาติไทย และเจ้าตัวก็หวังจะพาทัพช้างศึกประสบความสำเร็จให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้เราจะเป็นรองเรื่องอายุ แต่ในรายการนี้ผมมองถึงแชมป์ คิดว่าการแบกอายุไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เรื่องใหญ่คือถ้าเราไม่สู้อันนี้คือเรื่องใหญ่ เป้าหมายของตัวเองในนามสโมสร อยากไปเล่นต่างประเทศ ถ้าทีมชาติอยากติดชุดใหญ่ ศึกษาพี่ๆตั้งแต่ไปมองโกเลีย มันมีอะไรที่ดีกว่าผมอีกเยอะ ผมพยายามทำให้ดีเท่าเขา สิ่งที่ต้องพัฒนาคือต้องพัฒนาเรื่องของในสนามให้มากขึ้น ส่วนนอกสนามก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี ศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เดิมที่มี สิบเอ็ด ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน แต่เนื่องจากนักเตะอินโดนีเซียและเมียนมาที่อยู่ในกลุ่ม บี ถอนทีม เนื่องจากปัญหาโควิด สิบเก้า ทำให้เหลือทีมลงทำการแข่งขันเพียง เก้า ทีม แต่ยังเหลือ สาม กลุ่มเหมือนเดิมประกอบไปด้วยกลุ่ม เอ กัมพูชา ฟิลิปปินส์ ติมอร์ บรูไน กลุ่ม บี มาเลเซีย ลาว และกลุ่ม ซี ไทย เวียดนาม สิงคโปร์ ผลการแข่งขันนัดแรกรอบแรกกลุ่ม ซี ที่ไทยเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สามหนึ่ง ส่งผลให้ไทยเก็บ สาม แต้มผลต่างบวก สอง ประตู สร้างโอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศได้ค่อนข้างสูง เนื่องจากระเบียบการแข่งขันที่คัดเลือกเข้ารอบรองชนะเลิศ จะคัดเอาทีมแชมป์กลุ่ม สาม ทีม บวกกับอันดับ สอง ดีที่สุดอีก หนึ่ง ทีม เดิมทีการถอนทีมของอินโดนีเซียและเมียนมา ทีมอันดับ สอง ที่ดีที่สุดของ สาม กลุ่ม จะวัดคะแนนเข้ารอบรองชนะเลิศเพียง หนึ่ง ทีม แต่เนื่องจากกลุ่ม บี เหลือแค่ สอง ทีม คือมาเลเซียและลาว จะไม่นับทีมอันดับ สอง ของกลุ่ม บี และสิทธิ์อันดับ สอง ดีที่สุดจะเป็นการวัดทีมในกลุ่ม เอ และ ซี เท่านั้น ซึ่งกลุ่ม เอ ที่มี สี่ ทีม ทีมที่จบอันดับ สอง ของกลุ่ม จะไม่นับผลงานการพบกับทีมอันดับ สี่ เนื่องจากกลุ่ม ซี มีทีมแข่งขันเพียง สาม ทีม ส่งผลให้ ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยมีโอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศค่อนข้างสูง หลังเก็บชัยชนะเหนือสิงคโปร์ได้ในนัดเปิดสนาม สำหรับนัดถัดไป ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับเวียดนามในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ศึกฟุตบอลเยาวชน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่อุซเบกิสถานเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายน มี สิบหก ทีมลงทำการแข่งขัน แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม ล่าสุดผลการจับสลากของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่ง เอ เอฟ ซี ได้คลอดออกมาแล้ว ซึ่ง สาม ทีมตัวแทนจากอาเซียนที่หลุดเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายอย่างไทย เวียดนาม มาเลเซีย ต้องจับสลากมาร่วมกลุ่มเดียวกันเอง กลุ่ม เอ อุซเบกิสถาน อิหร่าน กาตาร์ เติร์กเมนิสถาน กลุ่ม บี ออสเตรเลีย จอร์แดน อิรัก คูเวต กลุ่ม ซี เกาหลีใต้ ไทย เวียดนาม มาเลเซีย กลุ่ม ดี ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ญี่ปุ่น ทาจิกิสถาน โปรแกรมการแข่งขันเยาวชน ยี่สิบสาม ปีทีมชาติไทย ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบแรก แมตช์ที่ หนึ่ง สอง มิถุนายน ไทยพบเวียดนาม แมตช์ที่ สอง ห้า มิถุนายน ไทยพบมาเลเซีย แมตช์ที่ สาม แปด มิถุนายน ไทยพบเกาหลีใต้ โค้ชโย่งยอมรับโชคดี ผลแบ่งสาย ยู ยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน ชี้หากเตรียมทีมพร้อม โอกาสเปิดกว้างกับการเข้ารอบ แต่ย้ำไม่ประมาทเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างเวียดนามและมาเลเซีย ยกตัวอย่างคัดบอลโลกที่ผ่านมาคือบทเรียนสอนให้เห็นมาแล้ว วรวุฒิศรีมะฆะกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ชุดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายน ได้เปิดเผยหลังทราบผลการจับสลากที่จะอยู่ในสาย ซี ร่วมกับแชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบ อย่างเกาหลีใต้ และสองชาติอาเซียนอย่างเวียดนาม อดีตรองแชมป์ปี สองพันสิบแปด และมาเลเซีย ซึ่งเคยพบกันมาแล้วในรอบคัดเลือก และเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ ที่มองโกเลีย ถือว่าเราโชคดีในการจับสลากพอสมควร เพราะได้สายที่ถือว่ามองกันตามสายตาไม่แข็งมาก เพราะเป็นทีมในโซนอาเซียนด้วยกัน แต่เราจะประมาทไม่ได้ เนื่องจากทุกทีมที่ผ่านมาถึงรอบนี้ดีและแข็งแกร่งทั้งสิ้น และเชื่อว่าทีมอย่างเวียดนามและมาเลเซียเองก็คงคิดไม่ต่างจากเราเช่นกัน ที่ผ่านมามีบทเรียนให้เห็นกันอยู่แล้วในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมา ที่เราอยู่ร่วมอาเซียน เวียดนามและมาเลเซียและอินโดนีเซีย แต่สุดท้ายเราตกรอบ นั่นหมายความว่าเราจะประมาททีมย่านอาเซียนด้วยกันไม่ได้เลย เราต้องเตรียมทีมให้ดีและพร้อมที่สุด เมื่อถามถึงโอกาสในการเข้ารอบสองส่วนตัวมองว่าโอกาสเปิดกว้างให้เราแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะไขว่คว้าได้หรือไม่ ผมเชื่อว่าหากเรามีการเตรียมทีมที่ดี ได้นักเตะมาพร้อมสมบูรณ์ฟูลทีมตามที่ต้องการ ทั้งผู้เล่นในไทยลีกและนอกลีก มีเวลาเตรียมทีมที่พอเพียง เรามีโอกาสทำได้แน่นอน อย่างไรตอนนี้ผมและทีมงานพยายามติดตามดูฟอร์มการเล่นนักเตะอยู่ตลอด เพื่อเปิดโอกาสให้กับทุกคนอย่างเต็มที่อยู่แล้ว ก็หวังว่าเมื่อถึงเวลาเราจะได้ตัวผู้เล่นที่ต้องการใช้งาน เพราะนี่คือรอบสุดท้ายที่แต่ละทีมแข็งแกร่งกว่ารอบคัดเลือกมาก